สวัสดีนะครับ อยู่กับผมช่องวินคุงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคอม อ่าการ์ดจอออนบอร์ดด้วย FiveM นะครับ การ์ดจอที่ผมใช้ก็เป็น นี่นะครับ Intel UHD Graphics หกสามศูนย์ นะครับ สิบสี่ นาโนเมตร ดี ดี อาร์ สี่ อ่า Driver ล่าสุด สองพันยี่สิบสอง นะครับ อ่า ต่อไปก็ อันนี้ที่ผมเปิดไว้เพราะว่าผมใช้ Intel อัดนะครับ คือตัวนี้มันไม่สามารถเอาไม้ได้นะครับ ผมก็เลยใช้ของ เอ่อ ของตัวมันเลยนะครับ เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ นี่ครับผมใช้ Intel นี้อัดนะครับ ก็ลื่นอยู่นะครับ อ่า ซี พี ยู ที่ผมใช้ก็ใช้เป็น ไอ ห้า Gen สิบ นะครับ Ram สามสิบสอง นะครับ bus สองหกหก นะครับ การ์ดจอก็เนี่ยครับ ใช้การ์ดจออัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าเกมเลยก็ได้ครับ จออาจจะไม่ได้เต็มนะ เดี๋ยวผมไปปรับในเกมให้ ผมปรับไว้พันหกแต่มันใช้พันเก้านะครับ เข้าหน้านี้ก็จะอยู่ frame rate ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เฟรมนะ ผมเปิด เอ่อ ผมปิด VSync ไว้ แต่มันได้แค่นี้นะครับ เข้ามาหน้านี้ก็ ซี พี ยู ก็ วิ่งอยู่ สิบ ยี่สิบ นะครับ การ์ดจอก็ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ เซิร์ฟที่ผมจะทดลองนะครับคือ Training นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็หน้านี้อาจจะรอสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมใช้ฮาร์ดดิสก์ ในการลงเกม แต่ FiveM อยู่ เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี ผมใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบจิก ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ ปิดไป <laughs> ก็หน้านี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ผมขอไม่ตัดนะครับ เพราะ ตัดไม่เป็นนะครับ สุดยอด ใช่ใช่ใช่ ถึงหน้านี้แล้วก็ รอสักพักนะครับ ระหว่างนี้ผม คอมนี้ผมซื้อมาประมาณ หมื่นกว่าประกอบเองนะครับ ซื้อจาก เจ บี ใช่ใช่ใช่ ประกอบเองแล้วก็การ์ดจอก็อนาคตจะซื้ออยู่นะครับ ไม่รู้เดือนไหน ก็จะซื้อเป็นหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ แต่ถามว่าออนบอร์ดเล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ ลื่นด้วย แต่มันต้องปรับภาพแบบ เบลอๆนะครับ ปรับภาพแบบเก้าร้อยหกสิบอะไรเงี้ย คูณอะไรอะ ผมลืมละ ก็หน้านี้อาจจะเหลือสักพักนะครับ นี่ครับมาแล้ว อันนี้ผมลงมอดบูต เอ บี เอส ด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ก็ขออภัยในการเอ่อ การ์ดจอลอยนะครับ แต่ Intel ดีอย่างหนึ่งนะครับ การ์ดจอลอยแล้วอัดยังลื่นนะครับ เนี่ยดูสิครับ ลื่นนะครับ แต่ภาพมันอาจจะไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถามว่าโอเคอยู่นะ อ่า เห็นไหม เอฟ พี เอส ก็อยู่ประมาณหกสิบนะ เล่นได้นะครับ อ่า ผมจะลองไปล็อบบี้ ล็อบบี้จะมีมอดเยอะนะครับ อาจจะแหลกๆหน่อย แต่ถามว่า
ไง ผมอะไรไหมคะ
มันก็ เล่นได้นะครับ หกสิบ ไม่แย่ครับ การ์ดจอก็วิ่งลอยนะครับ เอ่อ setting ที่ผมปรับนะครับ กราฟิก
ไหมคะ
เอ่อ เดี๋ยวผมปรับ พันกลางก็ได้ครับ เอานะครับ setting ก็นี่ครับ DirectX สิบ เก้าร้อยหกสิบคูณห้าร้อยสี่สิบนะครับ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ปิดนะครับ VSync ปิดนะครับ อ่า หลอดจำหลอดนี้ปิดนะครับ หลอดอันนี้การตกแมปเปิดสุดนะครับ แล้วก็ตั้งค่า normal normal อันนี้ shadow off นะครับ แล้วก็ normal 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 อันนี้ soft shadow อันนี้ผมก็ปรับของมัน อันนี้ก็ normal นะครับ อันนี้ก็ off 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 นะครับ นี่นะครับ setting ก็ลื่นนะครับ ไม่แย่ครับ นี่ครับ ลื่นมาก เดี๋ยวผมลองไป ตีอาวุธดูสิ อาผมขออภัยในการผมอาจจะตีไม่เก่งนะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่ง ผมมารีวิวเฉย อ่า เราก็ไปนี่เลยนะครับ นี่เราพออยู่คนเยอะๆ มันก็ ก็เล่นได้นะครับ ไม่แหลกมาก ถือว่าไม่แย่นะครับ
ให้เงินเองได้มึงโง่หรือมึงโง่
นี่นะครับ ก็เล่นได้นะครับ สี่สิบห้าสิบเฟรมอยู่คนเยอะๆ ก็ไม่หน่วงนะครับ ว่าผมน่าจะใช้แรมสามสิบสองได้แหละ
โง่ไอ้เหี้ย
ตอนแรกก็ใช้สิบหกนะครับ แล้วคราวนี้ก็ เปลี่ยนเป็นแรมสามสิบสองนะครับ
โง่
เพราะว่าใช้สิบหกตัวเดียวมัน
ชีตปืนตบหน้าเหี้ยดีใจปะ
เป็นใช้ single channel มัน ไม่ค่อยเสถียร แต่พอใช้เป็น dual channel เอ ฟ พี เอส มันขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ก็ผมให้แนะนำใช้
ดีใจเปล่าเพื่อน
Dual Channel นะครับมัน
ดีใจเปล่าไอ้เกื้อนไอ้เกื้อนดำ
จะเสถียรกว่านะครับ อ่าไปดีกว่าตรงนี้คำยาวเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปขี่รถให้ดูว่าจะ ลื่นไหมจะตกแมปหรือเปล่า เอารถคันนี้แล้วกัน เฮ้ย อ้าว อืม แหม่เข้าเส้นแดงพอดีเลย โอเค ได้ละ ก็ขี่รถก็ประมาณ เอาอยู่ในตรงในเมืองก็สามสิบแล้วคนมันเยอะ แล้วก็มอดมันเยอะด้วย ถ้าออกไปนอกเมืองก็เลื่อนหน่อยนะครับ เออ ตรงนี้ อ่า ไปนะครับ อ่า อยู่ตรงนี้ก็หกสิบนะครับ ลื่นนะครับ เล่นได้ไม่หน่วง แต่มัน ภาพมันอาจจะเบลอๆ เพราะว่า มันต้องปรับภาพเบลอ เพราะถ้าปรับภาพชัดมันจะแหลกมาก ใช่ เดี๋ยวผมลองปรับให้ดู เนี่ยพอปรับมันก็แบบสามสิบเฟรมมันแหลกเลยนะ ถ้าจะเล่นแบบลื่นๆก็ปรับเก้าร้อยก็ได้ครับ มันยังมองเห็นอยู่ แต่ถ้าใครอยากได้ภาพชัดๆเล่นแหลกหน่อยก็นี่แหละ ปรับพันเก้าสามสิบ การ์ดจอลอยไม่แย่นะครับ เหมือนคุณเปิด VSync Hub อะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าผมผมเล่นผมเล่นในนี่เก้าร้อยมันเบลอหน่อยนะผมขออภัย แต่ว่าผมว่าผมชอบเพราะมันลื่นนะครับ เห็นไหม เนี่ยหกสิบนะครับ ลื่นปื๊ด เนี่ยครับ วิ่งรถไม่ตกแบบนะครับ ออนบอร์ดนะครับ นี่ วิ่งสี่ร้อยไม่ตกนะครับ อ่า ใครอยาก อ่า เขาเรียกอะไรซื้อคอมตอนนี้นะครับ ผมแนะนำ ไอ สาม เจ็ดสิบสอง ไม่ก็ ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง นะครับ เพราะว่ามันมาใหม่ มันกำลังดี แต่นี้ผมซื้อ ไอ ห้า เจ็ดสิบ เพราะว่า อ่า งบมันไม่ค่อยมีนะครับ แต่ก็เล่นได้นะครับ ลื่นนะครับ โอ้ย อ่า ขับรถไม่ค่อยเก่ง ที่จริงผมอยากได้การ์ดจอนะครับ แต่ช่วงนี้ราคาการ์ดจอมันก็ลงอยู่นะครับ แต่ตังค์ไม่มี เอ่อรอผมเปิดเทอมก่อนนะครับ ผมจะไปซื้อการ์ดจอ แล้วผมจะมาเล่น เอ ที ตรงแม่ แล้วผมมีการ์ดจอ แล้วก็ ภาพมันอาจจะดีอยู่เนี่ยนะครับ เอ่อ ท่านผู้ชมจะได้ไม่ลายลายตานะครับ เพราะผมเล่นมันก็ ก็ลายตาอยู่นะ แต่ผมก็เล่นได้ ผมเล่นชินแล้ว เอ่อสำหรับใครที่แบบ อ่า สำหรับใครที่ถามว่า onboard เล่น fiveM ได้ไหมเล่นได้นะครับ นี่ ลื่นด้วย แต่ไม่ได้ลื่นมากนะครับ มันก็เล่นได้นะครับ ก็พอประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าแบบ ไปอยู่พวกแบบโดมนะครับ โดมก็จะ เอ่อ เอฟ พี เอส เยอะนั่นแหละครับ เพราะไม่มี mod อะไรพวกนี้ เห็นไหม ร้อยเฟรม เนี่ยมันก็จะลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ onboard ลื่นนะครับ แล้วก็แรม แรมใช้ไป ยี่สิบเอ็ด จี ก็เยอะนะครับ เพราะว่า onboard มันดึงแรม อันนี้ไปนะครับ ดึงแรมมาด้วยแล้วก็ใช้แรมด้วย ทำให้ ซี พี ยู ไม่ใช้เยอะเกินไปนะครับ การ์ดจอก็ มัน เล่นได้นะครับ ลื่นนะครับ ผมตอนแรกผมใช้ไป ไอ เจ็ด Gen สอง นะครับ มันก็ onboard มันแหลก ต้องใช้การ์ดจอ แต่อันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ มันก็แรงขึ้นอีก แต่ถ้าเป็นแบบพวกแบบ ไอ สาม เจ็ดสิบสอง ไม่มีตัว F นะ ที่แบบ เขาเรียกเลย ที่มันแบบไม่ มัน มันมีการ์ดจอ อย่างนั้นนะมันจะดี การ์ดจอมันจะแรงกว่านี้ของผมอีกประมาณ สองสามเท่านะครับ เอฟ พี เอส จะเยอะกว่า เพราะว่ามันเป็นใหม่กว่า ซึ่งของผมมันเป็น UHD สามจุด หกสามศูนย์ นะครับ อันนั้นอาจจะเป็นพวกแบบ เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ไหมผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละ มันก็จะแรงกว่านะครับ แรงกว่าเยอะอะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมนี่เล่นได้นะครับ แต่ไม่รู้ของผมเป็นอะไรเวลามันใช้ Discord แล้วแชร์หน้าจอเรามันก็ค้างนะครับ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นที่ driver หรือจะเป็นที่การ์ดจอมาไม่ support อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าแบบแชร์ใน Google Chrome ยังไงได้อยู่นะครับ Google เปิด Discord อันนั้นแชร์ได้อยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันแชร์ในโตหรือมันแชร์ได้แบบ หนึ่งพัน หกสิบเฟรมอะไรเงี้ยมันแชร์ได้ แต่พอเอาเจ็ดร้อยยี่สิบ พี ปุ๊บมันแชร์ไม่ได้ อันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นเป็นที่อะไรนะครับ ใครรู้กูก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับก็เล่น ลื่นนะครับ ใครที่กำลังหาคอมนะครับ ก็ลองไปประกอบดูงบก็หมื่นกว่าๆแต่มันไม่มีการ์ดจอเนี่ย ถ้าการ์ดจอก็เพิ่มมันจะแบบหมื่นหกหมื่นเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาผมซื้อ ซี พี ยู แรม แล้วก็มีอะไรนะ ซี พี ยู RAM Power Supply Mainboard ซื้อใหม่นะครับ เคสมีอยู่แล้ว เคสใช้ไปของอันเก่านะครับ เคสแปดปีที่แล้วผมก็มาใส่นะครับ แต่ผมผมบอกเลยว่าอุณหภูมิอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมใช้ซิงค์เดิมนะครับ อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ บางครั้งก็ขึ้น เก้าสิบ เลยนะครับ แต่ถามว่ามันไม่มีปัญหาไหมมันก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า มันเดี๋ยวมันก็ drop ตัวเองลงมาไม่ให้มันร้อนเกินไปนะครับ เออ รถพังนะครับ สุดยอดไปเลย เอ่อทำไมถามว่าทำไมเมาส์ผมขยับอย่างนี้นะครับเก้าอี้ผมมันต่ำนะครับ มันต้องขยับอย่างนี้ เล่นได้นะครับ ลื่นปืดลื่นปืดเลยนะครับ นี่ เอ่อ ส่วนใคร ที่ว่าบอกว่า อ่า แรม มีส่วนเกี่ยวที่ทำให้มันหน่วงก็จริงนะครับ แต่ ผมไม่ได้ใช้เป็นแบบถ้าจะซื้อนะครับ ผมไม่ใช้แปดสองตัวเป็นสิบหกนะครับ อย่าไปซื้อเหมือนผมนะสิบหกตัวเดียว มันหน่วงๆมันก็หน่วง มันต้องใช้แบบ Dual Channel นะครับ อย่าไปใช้ Single นะ Channel Single ก็คือ Channel ก็คือแบบ เขาเรียก <coughs> ใช้ช่องเดียวอ่ะ มัน มันดึงๆกันยังไม่รู้ครับ แต่พอใช้แบบ Dual Channel มันแบ่งๆกัน แล้วมันจะทำให้มันลื่นขึ้นมา จากตอนแรกผม onboard ผมนะ เล่นอยู่ประมาณประมาณนี้แหละ ประมาณ เอฟ พี เอส ก็สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เนี่ยพอใส่แบบ Dual Channel มันพุ่งไปหกสิบ เจ็ดสิบ มันลื่นนะครับ อันนี้บวกผมอาคลิปดีถ้าผมปิดคลิปมันก็จะประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ เอาที่ผมก็ใช้การ์ดจออัดนะครับ เดี๋ยวใช้ ซี พี ยู อัดแล้วมันบึ้มนะครับ จะแรงเกินไปรับไม่ได้นะครับ เอ่อ <coughs> ก็อ่าขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ